ติ๊กตอก ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจของปวงชนชาวไทยผ่านนายกรัฐมนตรีประธานสภา ประธานศาลฎีกาก็แค่นั้นแหละครับ อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนเพราะฉะนั้นคนแก่อย่างผมเนี่ยก็มีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินควบคุมปลัดกระทรวงอธิบดีรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี <laughs> ไม่ใช่ไอ้แก่นะงำเงอฟันหักหัวล้านนะ ไอ้พวกสวสสที่มันเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมันก็คือพวกลิงที่ประชาชนให้ขึ้นมะพร้าวแต่มีสายเชือกผูกตลอดเวลานั่นคือธรรมชาติ แต่ในความเป็นจริงพวกนี้มันถือว่าเป็นชนชั้นสูงซะแล้วใส่สายสะพายแดงไอ้รัฐมนตรี มาแทนเมีย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยายนาทีทุจริตเป็นที่ประจักษ์เสียบบัตรแทนกัน เป็นสสไม่ได้เป็นรัฐมนตรีไม่ได้มันก็ส่งผัวมาครับสันติพร้อมพัฒน์ <laughs> มันไปลอกข้อสอบให้คนสอบแทนนะเหมือนนักการเมืองหลายคนที่ไปจบด็อกเตอร์มานะให้อาจารย์ทำข้อสอบแทนแล้วให้ เอ หมด จี หมด มันก็อับอายขายขี้หน้าเมื่อเขาจับได้ก็ส่งลูกมาแทนเลยลูกมันก็เที่ยวบ้าผู้หญิงอยู่ตามบาร์ตามคลับ <laughs> ตีหม้อล่อกะหรี่ อยู่ๆไปรัฐมนตรีแทนกูทีเว้ยมันมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีดื้อๆแล้วเสร็จแล้วมันก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ไอ้พวกเนนเกตเก่าอ่ะ ลูกไอ้วิทูลเดชเดโชไอ้ชัยชนะจากนครศรีธรรมราชก็เหมือนกันอ่ะ พ่อมันมีคดีพัวพันค้ายาบ้าสมัยอามันเป็นรัฐมนตรีอยู่ๆลูกมันเป็นรัฐมนตรีคุมหมอไอ้พวกหมอเนี่ยก็เหมือนกันแหละครับอีโก้จัดสมัยผมอยู่อำเภอเนี่ยมันไม่ยอมรับนายอำเภอ อยู่จังหวัดมันก็ไม่ยอมรับผู้ว่ามันบอกไอ้พวกจบรัฐศาสตร์พวกกระจอกเพราะฉะนั้นกูเป็นหมอเว้ยจบ จุฬาเพราะฉะนั้นใครมาคุมกูไม่ได้เสร็จแล้วพอไอ้ลูกสันติพร้อมพัฒน์ไอ้ชัยชนะเดชเดโช คุมมันสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีจะเอาอะไรบอกผมเลย เอาสารซูโดไปผลิตยาบ้าเพิ่มบอกผมนะครับอุบาทนะ เพราะฉะนั้นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตึกสตงฆ่าคนตาย ร้อยศพเป็นประสบกนิกรแห่งพระราชาผู้มีอำนาจสมบูรณาญาสิทธิราชเต็ม แล้วก็วันไหนก็มอบให้พระราชาลงพระปรมาภิไธย ไอ้ทหารพลโทบุญสินภาคกลางมันเคยรักชาติรักประชาชนบ้างหรือเปล่าประสบกนิกรแห่งพระราชาตายไอ้ทหารพระราชามันมุดหัวหมดเลยไม่ยอมมาลากคอไอ้พวกที่กระทำผิด คนแรกก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคสชผู้เซ็นสัญญาสร้างตึกสตงนี่รัฐธรรมนูญกี่มาตรามันอ่านกันแล้วยังมาตราสี่สิบเอ็ดมาตราห้าสิบเอ็ดมาตราห้าสิบหน้าที่ปวงชนเพราะฉะนั้น